โอเคไหมครับลูกค้า
โอเคครับ
ทรงอะไรนะเมื่อกี้
ทูบ็อก
two block นะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ two block ครับข้างบนเซตนิดนึงครับลูกค้าปกติจะบีหน้ามาใช่ไหมลูกค้า
ครับ
นี่เราเซตให้ดูทรงหน่อยนึงครับ
เราก็ให้ดูทรงคร่าวๆก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูการตัดกันเลยครับผม
ถ้า ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผม จะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะครับผม
ช่องช่างหมูบาร์เบอร์ครับใน YouTube นะครับผม
วันนี้ลูกค้าจะอยากได้ทรงอะไรครับวันนี้
ทูบ็อกครับ
เอา two block นะ
ครับ
ผมก็ยาวนะครับ ข้างหน้าเอาหน่อยไหมนิดๆไหม
นิดนึงครับ
เอานิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับผมลูกค้าก็ผม two block วัยรุ่นนะครับ ทรงนี้นะครับ ทรงยอดฮิตนะครับ two block ไม่จำเป็นต้องวัยรุ่นเลยครับคนนั่นก็ตัดได้นะครับ two block ประมาณนี้ครับไปดูกันครับผม นี่เรามาตัด two block ครับวันนี้ก็ ทำการแบ่งผมก่อนครับ แบ่งให้เป็นช่อๆนะครับ ผมไม่เรียบร้อยก่อน แบ่งผมเสร็จแล้วก็ เบอร์2เลยครับผม เบอร์2เลยนะครับ ขึ้นตรงเบอร์2ครับ ขึ้นทรงเบอร์2ครับแต่ผมเปิดทรงก่อนนะครับ เราก็เปิดทรงขึ้นไปนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ หลังก็เปิดทรงด้วยเบอร์2นะครับ ตอนนี้เราเปิดทรงก่อนครับเรายังไม่หาทรงนะครับ two block นะครับ แบบวัยรุ่นนะครับผม อันนี้ก็เปิดเหมือนกัน แล้วก็ ใช้หวียาวแต่งบนนะครับแต่งบนนิดๆนะครับแต่งขอบบนนะครับ ให้มันกลมกลืนกันนะครับ ถ้าเราตัดแรกๆมันจะเป็นขอบ นี่ไล่ขอบออกก่อน ข้างหลังก็เหมือนกันครับจัด ไล่ขอบหน่อยนึง แต่งขอบให้มันดูกลมกลืนกันนะครับไม่ให้มันเป็นขอบมาก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ขอบก็จะประมาณนี้นะครับขอบประมาณนี้นะครับไล่ออกนะครับ เราก็จะเก็บให้มันดูกลมกลืนกันครับ แต่งทรงสักหน่อยหนึ่ง ข้างบนลูกค้าออกหน่อยป่ะครับออกหน่อยไหม
ออกหน่อยครับ
ออกหน่อยนะ เดี๋ยวมาก็หน้าร้อนเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับแต่งขอบเรียบร้อยครับข้างหลังไปถุยนิดนึงครับ หลังจากเราแต่งขอบเสร็จแล้วก็มาเก็บทรงนะครับ ใส่หวีเล็กนะครับเก็บความเรียบร้อยนะครับ มันดูกลมกลืนกัน ให้มันดูเท่าๆกันนะครับ ถ้าหวีใหญ่มันจะเก็บความละเอียดไม่ได้ครับ ใช้หวีเล็กเก็บ ตีนผม ก็ใช้สะบัดขึ้นหน่อยนะครับไปปลายหวี ใช้บัตเตอเลียนสะบัดหน่อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เมื่อกี้เราแต่งทรงมาแล้วครับนี่เก็บตีนผมนะครับให้มันดูกลมกลืนมันดูเงาเงา ไว้จอนิดๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องการขาวนะครับขาวมากก็ไม่ดี มันกัน ไม่ได้ทรงเนาะลูกค้า ก็เก็บทรงครับใช้สะบัดนี่นะครับขึ้นนิดๆนะครับ ให้ตีนผมมันจึงเกลี้ยงนะครับ แล้วเราก็ลองหวีต่อนะครับ อันนี้ก็ทูบ็อกแบบวัยรุ่นนะครับผมข้างบนก็ออกนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ลองหวีเล็กอยู่นะครับผม ตรงไหนไม่เท่ากันแล้วก็ใช้หวีนะครับจิก เอาปลายหวีจิกลงไปอย่างนี้นะครับผม ข้างหลังก็เหมือนกันครับลูกค้าต้องการทุยแล้วก็เอาขึ้นนิดนึงนะครับ หัวลูกค้าทุยแล้วนะครับ
คลิปนี้เราก็จะให้ดูความละเอียดนิดนึงนะครับผมการตัดผมนะครับเราจะเร็วๆไปก็จะดูไม่ เข้าใจนะครับผมเราก็ให้ดูแบบชัดๆนะครับผมโอเคครับ
เราก็เอาช่อที่สองลงมาเลยครับ ตัดปลายนิดนึงนะครับ เราจะลงใบมีดนะครับกัน โค้งตามที่ เราสร้าง แนวไว้นะครับ เราไปรุ่นใกล้ลายใกล้ลายครับสร้างใกล้ลายไว้ ถ้าเรากันไปแล้วมันก็กันง่ายนะครับเวลาเราก็กันตามรอยที่เราสร้างมาแล้วนะครับ ข้างหลังก็ทุยนิดๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เราสร้างแนวไว้แล้วเราก็กันตามแนวที่เราสร้างไว้นะครับมันก็จะง่ายนะครับ งานเราก็เร็วขึ้นนะครับ จับหูลูกค้าไว้หน่อยครับกันพลาดนะครับ ของมีคมไม่เข้าใครออกใครนะครับผมต้องจับไว้ก่อนนะครับ ลากลงมาอย่าครับไม่มีจอนแล้วก็ไว้ให้เลย จอนไม่มีแล้วก็ไว้ให้ โกนให้หมดนะครับโกนองค์อ่อนนะครับกันให้หมดครับ ลูกค้าหนวดเขาออกหมดใช่ไหมครับ
เอาออกครับ
โอเค เดี๋ยวกันหน้าผากให้หน่อย ตรงไหนไม่ดีเราก็เก็บอีกนิดนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมเก็บจับหูลูกค้าไปก่อนนะครับ กันพลาดกันพลาด โอเคไหมครับลูกค้า
โอเคครับ
ทรงอะไรนะเมื่อกี้
ทูบ็อก
ทูบ็อกนะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับทูบ็อกครับข้างบนยาวๆหน่อยนะครับผม เซตนิดนึงนะครับลูกค้าปกติจะบีหน้ามาใช่ไหมลูกค้า
ครับ
นี่เราเซตให้ดูทรงหน่อยนึงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผม จะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะครับผม มานี้นะครับทูบ็อกนะครับผม